ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน สู่ตำบลวังวน ลำดับต่อไปนี้ นายดอกรักสุขจันทร์ กำนันตำบลวังวน จะได้นำเสนอผลงาน การปฏิบัติงาน กำนันยอดเยี่ยม จังหวัดพิษณุโลก ประจำปีพุทธศักราช 2567
กับผมนายดอกรักสุขจันทร์กำนันตำบลวังวนอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2508 ปัจจุบันอายุ 59 ปี อยู่บ้านเลขที่ 62 หมู่ 10 ตำบลวังวน อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขาการบริหารการปกครองท้องที่ ประวัติการดำรงตำแหน่ง กำนันตำบลวังวนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 จนถึงปัจจุบัน และเคยได้รับรางวัลกำนันยอดเยี่ยมปีพ.ศ. 2556 พื้นที่รับผิดชอบ 48.23 ตารางกิโลเมตร จำนวน 10 หมู่บ้าน 980 ครัวเรือน ประชากรชายหญิงรวม 2,329 คนจากข้อมูลจปท.ปี 2565 คุณลักษณะเฉพาะบุคคล กำนันดอกรักสุขจันทร์มีบุคลิกลักษณะ อุปนิสัยร่าเริงแจ่มใส อ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีการพึ่งตนเองขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ มีเหตุผล ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน มีความประหยัดเก็บออมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โปร่งใสตรวจสอบได้ มีวินัย ยึดมั่นในหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตย เคารพกฎหมาย เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อยู่ในศีลธรรม อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือทางราชการ ดูแลทุกสุขประชาชน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครอบครัวและประชาชน ด้านการส่งเสริมความสามัคคีปองดองสมานฉันท์ ตำบลวังวนได้ใช้กลไกศูนย์ยุติธรรมชุมชน และกรรมการหมู่บ้านเป็นเครื่องมือในการบริหารความขัดแย้งภายในตำบลและหมู่บ้าน สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ดี มีกิจกรรมสามัคคีปองดองของผู้นำระดับตำบล ตลอดจนประชาชนในหมู่บ้าน ผ่านโครงการกินข้าวมื้อแลงกินแกงฮ้อนๆ เล่าสุขทุกข์ร้อนสู่กันฟังเป็นประจำทุกเดือน มีการทำบันทึกข้อตกลง MOU เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำบันทึกข้อตกลงเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างวัด บ้าน โรงเรียน และหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ทุกภาคส่วน รวมกิจกรรมพัฒนาวัดสร้างความสามัคคีปองดองสมานฉันท์ ส่งผลให้วัดที่เข้าร่วมโครงการผ่านการประเมินระดับดีเยี่ยมทั้ง3วัด ทำบันทึกข้อตกลงเพื่อขับเคลื่อนโครงการตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วม และความสามัคคีของประชาชน หน่วยงานในพื้นที่ ส่งผลทำให้ตำบลวังวนได้รับรางวัลโล่พระราชทาน ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ชนะเลิศระดับจังหวัดพิษณุโลก รวมกระทั่งกิจกรรมส่งเสริมความสามัคคีปองดองผ่านเวที ช่วยเหลือแบ่งปัน กิจกรรมส่งเสริมความสามัคคีปองดองผ่านประเพณีและวัฒนธรรม รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ปีพ.ศ. 2566 เข้ารับโล่พระราชทานรางวัลตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงระดับดีเลิศ ต่อหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รับรางวัลเหรียญเชิดชูเกียรติประเภทผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น ปีพ.ศ. 2566 จากอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน รับรางวัลโล่เกียรติยศพร้อมเงินรางวัลจำนวน 35,000 บาท รางวัลตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ชนะเลิศประเภทชมเชยระดับประเทศจากปลัดกระทรวงมหาดไทย ผลการปฏิบัติงานด้านอำนวยการ ตำบลวังวนมี10หมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านมีอาคารอเนกประสงค์ใช้เป็นที่ประชุมของหมู่บ้าน และเป็นสถานที่จัดเก็บวัสดุเอกสารและงานธุรการ มีการจัดทำบัญชีรับจ่าย มีการแบ่งฝ่ายรับผิดชอบตามความรู้ความสามารถอย่างเป็นระบบ มีการจัดการประชุมคณะกรรมการและราษฎรในหมู่บ้านทุกวันที่10ของเดือน โดยจะนำข้อราชการประกาศ ระเบียบกฎหมาย รวมทั้งนโยบายของรัฐมาแจ้งให้ประชาชนทราบ มีการรายงานสรุปรายรับรายจ่ายให้กับคนในชุมชนและติดประกาศอย่างชัดเจน โปร่งใส ตรวจสอบได้ ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย มีการจัดประชุมประชาคมกำหนดกฎระเบียบของหมู่บ้าน มีการบังคับใช้ได้จริง ใช้กลไกของคุ้มบ้านมาขับเคลื่อน มีระบบการป้องกันภัยและก็การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้การขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นศูนย์รวมใจของคนในหมู่บ้าน ให้ประชาชนรู้รักสามัคคี สร้างความปองดองสมานฉันท์พึ่งพาตนเอง ร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อเอาชนะยาเสพติด โดยใช้ทุนศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวตั้งต้น เพื่อจัดหาทุนศรัทธาและทุนปัญญา มาสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน ส่งเสริมสนับสนุนการแข่งขันกีฬาร่วมจัดการเดินรณรงค์ยาเสพติดเป็นประจำทุกปี ขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการ To Be Number One เป็นแกนนำส่งเสริมกิจกรรมลดปัจจัยเสี่ยงเรื่องสุราบุหรี่การพนันต่างๆนำเงินที่ลดได้มาฝากกับธนาคาร จากเดิมมี1หมู่บ้านปัจจุบันขยายผลไปครบทั้ง10หมู่บ้าน ผลของการดำเนินโครงการธนาคารหมู่บ้านลดปัจจัยเสี่ยงของตำบลวังวนทั้ง10สาขา ส่งผลให้ประชาชนมีการลดละเลิก สุราบุหรี่การพนันอื่นๆ โดยมีบุคคลต้นแบบจำนวน52คน ประชาชนมีสุขภาพดีหนี้สินครัวเรือนลดลง ลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน มีเงินหมุนเวียนจากที่สมาชิกลดละเลิกอบายมุข นำเงินมาฝากกับธนาคารหมู่บ้านลดปัจจัยเสี่ยง ส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาวะสังคมที่ดี และเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของอาจารย์และนักศึกษาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร ผ่านกระบวนการอบรมครูขอ เป็นคณะทำงานศูนย์คัดกรองบำบัดยาเสพติดตำบลวังวน โดยได้นำผู้เสพที่บังคับบำบัดจากโรงพยาบาลพรหมพิรามมาบังคับบำบัด และคนในชุมชนสมัครใจบำบัดโดยใช้วิธีชุมชนบำบัด มีการประชุมวางแผนกับคณะทำงานเดือนละ1ครั้ง มีการคัดกรองผู้บำบัดทุกวันศุกร์ อบรมให้ความรู้แก่ผู้รับการบำบัด ติดตามช่วยเหลือให้กำลังใจ มีขบวนการสร้างแรงจูงใจจากผู้นำเป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้ต้นแบบของสำนักงานสาธารณสุข ทีมผู้นำระดับตำบล ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด ผลของการขับเคลื่อนส่งผลให้ตำบลวังวนได้รับโล่รางวัลจากสำนักงานสสส.ทุกหมู่บ้าน มีระบบการป้องกันดูแลทรัพย์สินอันเป็นสาธารณประโยชน์ มีกิจกรรมอยู่ด่านเวรยามเฝ้าระวังดูแลป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน มีการจัดทำแผนป้องกันสาธารณภัยหมู่บ้านตำบล เหตุฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ ได้มีการจัดประชุมทำแผนแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง ประสานหน่วยงานของงบประมาณจัดทำโครงการ ปี 2566 ได้รับงบประมาณขุดลอกคลองทำคันกั้นน้ำ จำนวนงบประมาณ 29,250,000 บาท จัดตั้งเครือข่ายการข่าวในการป้องกันเหตุร้าย และการปราบปรามร่วมกับอำเภอ รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อผู้บังคับบัญชา เมื่อมีเหตุภัยพิบัติต่างๆ จะประสานหน่วยงานให้ความช่วยเหลือ รวมทั้งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ต่างๆ อำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน ประนีประนอมข้อพิพาท โดยใช้ศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลวังวน และกลไกของกรรมการหมู่บ้านในการขับเคลื่อนไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พูดคุยหาทางออกร่วมกัน จนเกิดความพึงพอใจทั้งสองฝ่าย ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน ดำเนินการจัดทำเป็นแผนพัฒนาหมู่บ้านโดยผ่านเวทีการแสดงความคิดเห็น และจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ ซึ่งข้อมูลจะต้องมีความถูกต้องและแม่นยำ ตั้งแต่ข้อมูลประชากร ข้อมูลทรัพยากร ข้อมูลการคมนาคม ข้อมูลการเมืองการปกครอง ข้อมูลศาสนาวัฒนธรรม การประกอบอาชีพ รายได้ แหล่งทุน วัตถุดิบ และได้นำข้อมูลจปท.และกชช.2 ค มาวิเคราะห์ปัญหา หาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขเพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านที่ครอบคลุมปัญหาและความต้องการของหมู่บ้านตำบล ส่งผลให้ตำบลวังวนเป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปี 2566 ได้รับโล่พร้อมเงินรางวัลชนะเลิศ ตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ปี 2566 ระดับประเทศ ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ ส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านตำบลน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี โดยเริ่มต้นจากครัวเรือนกลุ่มชุมชน ที่เห็นผลอย่างชัดเจน ด้านการลดรายจ่าย น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร โดยการส่งเสริมสนับสนุนการปลูกพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ ปลูกผลไม้ เลี้ยงสัตว์ไว้บริโภค มีการถนอมอาหาร การแปรรูปเก็บไว้กิน แบ่งปันเพื่อนบ้าน ทำให้ประชาชนมีแหล่งอาหารเพียงพอ ครบทุกครัวเรือน ด้านการเพิ่มรายได้ ตำบลวังวนมีการจัดตลาดนัดชาววังสำหรับเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าให้ชุมชน ให้ประชาชนนำพืชผักสวนครัว สินค้าที่แปรรูปในครัวเรือน เหลือจากการบริโภคมาจำหน่ายเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน มีการรวมกลุ่มประกอบอาชีพต่างๆในชุมชน ด้านการประหยัด ได้ส่งเสริมครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ การแปรรูป การถนอมอาหาร และการลดต้นทุน การผลิตภาคการเกษตร ส่งเสริมการออมกับธนาคารหมู่บ้านลดปัจจัยเสี่ยง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และกองทุนหมู่บ้านเป็นต้น ด้านการเรียนรู้ มีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้ชุมชน การจัดทำบัญชีครัวเรือน และสนับสนุนการศึกษาดูงาน แหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมความรู้ให้กับประชาชนอย่างสม่ำเสมอ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มีการปลูกต้นไม้ปล่อยปลาและดูแลแหล่งน้ำ และบึง รักษาสภาพสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอ รณรงค์ไม่เผาตอซาง การจัดการบริหารขยะ คัดแยกขยะเปียกขยะแห้ง การลดการใช้ถุงพลาสติก ส่งเสริมกิจกรรม1ตำบล1ถนนกินได้ กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน กิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน ผลจากการดำเนินงานส่งผลให้บ้านวังไม้แก่นหมู่ที่10ตำบลวังวน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขระดับจังหวัด มีการบูรณาการกองทุนต่างๆตามหลักธรรมาภิบาล โดยใช้เงินผลกำไรมาจัดสรร ใช้กองทุนแม่ของแผ่นดินและกองทุนกลางหมู่บ้านเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกเช่น ทุนการศึกษา พัฒนาหมู่บ้านสนับสนุนกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีช่วยเหลือผู้ประสบภัย ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข ร่วมดำเนินโครงการและจัดกิจกรรมต่างๆเช่น เป็นคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอ รวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมสตรีในหมู่บ้านตำบล โรงเยี่ยมผู้สูงอายุ ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงผู้ด้อยโอกาส และมอบผ้าอ้อมให้กับผู้ป่วยติดเตียงโดยใช้งบประมาณจากผลกำไรของ กองทุนชุมชนต่างๆผู้ประกอบการลูกชิ้นตำบลวังวนรพสต.คณะสงฆ์ในตำบลวังวน มอบเงินทุนสนับสนุนแก่เด็กและเยาวชน ร่วมกับผู้ประกอบการลูกชิ้นตำบลวังวน นำเงินและสิ่งของมามอบในวันเด็กแห่งชาติ สนับสนุนและส่งเสริมอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังวน เครือข่ายภาคี จัดกิจกรรมปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว การกำจัดผักตบชวาในแหล่งน้ำเพื่อคลองสวยน้ำใส โครงการปล่อยพันธุ์ปลาเพิ่มผลผลิตด้านการประมงในพื้นที่ โครงการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติร่วมกับอบต.วังวน รณรงค์งดการเผาฟางลดฝุ่น PM 2.5 และเพิ่มรายได้จากการอัดฟางข้าวจำหน่าย การรณรงค์การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 ได้รับรางวัลอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่เป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง และได้จัดทำโครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ปี 2566 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณโครงการบ้านพอเพียงจำนวน8หลัง เป็นเงิน 167,200 บาท ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้ชุมชนบำบัดผ่านศูนย์คัดกรองบำบัดยาเสพติดตำบลวังวน จัดทำโครงการวังวนชวนวิ่ง ส่งเสริมการออกกำลังกายและจัดหารายได้เพื่อสร้างห้องปลอดเชื้อ ห้องกายภาพบำบัด และที่จอดรถให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล มีผู้เข้าร่วมและมีผู้ที่สนับสนุนคือชมรมลูกชิ้น เป็นจำนวนเงิน 581,720 บาท ได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์การป้องกันแก้ไขโรคไข้เลือดออก โดยจัดตั้งกติกาของหมู่บ้านตำบล ส่งผลให้ในรอบ2 ปี ที่ผ่านมาตำบลวังวนไม่พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาสในตำบลวังวน และสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เรียน กสร.อำเภอพรหมพิราม เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนวัดตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข จนผ่านเกณฑ์ระดับดีเยี่ยมทั้ง3วัด ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา พาประชาชนเข้าวัดทำบุญ เมื่อปี 2560 ได้บรรพชาอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศล พิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร การสนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว เป็นผู้นำในการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น ประเพณีทำบุญกลางบ้าน ประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษา ประเพณีสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ ประเพณีลอยกระทง ประเพณียกธงวันสงกรานต์ กำนันดอกรักสุขจันทร์ก็จะเป็นผู้นำด้านศาสนานำประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมตลอดทุกปี และได้นำภูมิปัญญาอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของตำบลวังวน นำเสนอผ่านการประกวดขบวนแห่ในงานสักการะท้าวมหาพรหม ชมเบญจมาศทุ่งสารสืบตำนานพรหมวิถีและของดีเมืองพรหมและได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งติดต่อกัน3 ปี ผลการปฏิบัติงาน ตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครองจังหวัด อำเภอ ได้ปฏิบัติงานตามโครงการที่สำคัญของรัฐบาลและผู้บังคับบัญชาระดับจังหวัด อำเภอ ได้มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในตำบล กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านตำบล ส่งเสริมการออมแห่งชาติ มีการจัดสวัสดิการและสงเคราะห์ประชาชนโดยผ่านกองทุนต่างๆ เช่น กองทุนสวัสดิการชุมชน ประกันสังคมมาตรา 39 มาตรา 40 จัดตั้งสมาคมชำระกิจสงเคราะห์ครอบครัว การแก้ไขปัญหาหมอกควันฝุ่นละออง PM 2.5 รณรงค์ไม่เผาตอซังในพื้นที่การเกษตร เพิ่มมูลค่า โดยการอัดฟางไถกบ รณรงค์การจัดทำถังขยะเปียก 100% ในการคัดแยกขยะเพื่อก่อให้เกิดรายได้ จัดตั้งศูนย์คัดกรองบำบัดยาเสพติดตำบลวังวน ประชุมจัดทำแผนแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง ประสานหน่วยงานของงบประมาณขุดลอกลำคลองในพื้นที่ ใช้ช่องทางสื่อสารระหว่างผู้ว่ากับประชาชน ผ่านรายการผู้ว่าพิโลกชวนคุย ทางหอกระจายข่าวและประชาสัมพันธ์ทางไลน์ทางเพจหมู่บ้าน ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาล จังหวัด อำเภอ การแก้ไขปัญหาความยากจน ประสานหน่วยงานภาคีสร้างบ้านผู้ยากไร้จำนวน2หลัง ได้แก่หลังที่1หมู่ที่2ตำบลวังวน โดยขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากอบต.วังวน อบจ.พิษณุโลก ชมรมลูกชิ้นตำบลวังวน โดยผู้นำชุมชนสนับสนุนแรงงานเป็นมูลค่า 120,000 บาท หลังที่2หมู่ที่6ตำบลวังวน ได้รับงบประมาณจากอบจ.พิษณุโลกจำนวน 40,000 บาท และหมู่บ้านสนับสนุนแรงงาน ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ โดยใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ตลอดการดำรงตำแหน่งกำนันตำบลวังวน 22 ปี นำมาถ่ายทอดและทำกิจกรรม เพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชนผู้บังคับบัญชา ตลอดจนหน่วยงานต่างๆระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ และประชุมรับนโยบายจากนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการไม่เคยขาดแม้แต่ครั้งเดียว สนับสนุนร่วมบริจาคเงินและเชิญชวนชมรมลูกชิ้นตำบลวังวนบริจาค เช่น สร้างอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ปรับปรุงพื้นที่ศาลพระพรหม สนับสนุนวันรวมน้ำใจกาชาด เชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิต เป็นคณะทำงานในการออกแบบพิธีงานเปิดงานของดีเมืองพรหมประจำปี 2566 ปิดตากินลูกชิ้น เชิญนักข่าวมาทำข่าวออกทีวี และสื่อประชาสัมพันธ์ดังไปทั่วประเทศ และได้มีการออกแบบกิจกรรมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไทย ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ลูกพี่ร้องลูกน้องเต้น สร้างความบันเทิงสนุกสนาน มีผู้สนใจมาเชียร์จำนวนมาก เป็นตัวแทนจัดนิทรรศการการเสวนาหัวข้อผลสำเร็จและทิศทางการขับเคลื่อนแผนพัฒนาจังหวัด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกประจำปี 2566 รวมกระทั่งปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ดูแลทุกสุข อำนวยความเป็นธรรม อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ประสานงาน แก้ไขและช่วยเหลือ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในตำบลวังวน ขอจบการนำเสนอครับ